สวัสดีสวีดัตกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's 4 นะฮะ กับผม DFD ROMARIO เช่นเคยครับ กด New Game เลย เกมนี้ภาคที่ 4 แล้วครับ ภาคที่1ถึง3ผมยังไม่เคยเล่นเลยครับ มาลองเล่นภาค 4 ดู แล้วก็มีไอหมีสีเหลืองนะครับหมีวะ ไม่รู้ครับ What did he do this time เขามาทำอะไรในเวลานี้ เขาล็อกของเขาแล้วก็อย่ากลัวเลย ฉันจะอยู่กับคุณเอง แล้วก็มีเด็กคนหนึ่ง Oh there are my friend นี่คือเพื่อนของฉัน นี่เพื่อนมึงอ่ะเนี่ย โอ้โห ระวังให้ดีเพื่อนมึงโหด โอ้ เดี๋ยวทำไมตาหมีมันขยับ แหมขยับตาม เอาเคาะประตูเคาะประตู อะไรวะ ร้องไห้ น้ำตาผลิตน้ำตาวะ ร้องไห้ไม่หยุดเลยครับ อ้าว อยู่ดีๆก็นอน อ้าว สงสัยง่วงครับ เลยลงไปนอน Tomorrow is another day แล้วก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ แล้วก็มีหมีหนึ่งตัวอยู่บนเตียง คืนที่หนึ่งนะครับ ชิบหายละ คืนที่หนึ่ง Click here to run to the door อะไรเนี่ย คลิกตรงนี้วิ่งไปที่ประตู วิ่งไป อ้าว ให้ฟังเสียง แล้วก็ถ้าได้ยินเสียงให้ปิดประตูครับ ถ้าไม่ได้ยินก็ให้เปิดไฟนะ เราต้องคอยฟังเสียงนะครับ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โห เพิ่งเที่ยงคืน ชิบหายละ ฟังเสียงไม่มีเปิดไฟ กลับมา ไปฝั่งนี้ครับ ไม่เคยเล่นมาก่อนครับ ต้องใจเย็นๆครับ ไม่ได้ยินเสียง เปิดไฟ กลับมา หันไปดูข้างหลัง ไม่มี กลับไป กลับไป เฮ้ย ทำไมได้ยินเสียงแบบเดี๋ยวเปิดไฟไม่มีเสียง โอ้ย กูต้องมาคอยดูอย่างนี้เนี่ยนะ โอ้โห ขนลุก เดี๋ยว จะมาทางไหนวะ กี่โมงแล้วเนี่ยมองทางด้านนาฬิกาไม่เห็นครับเพราะว่าตัวอัดคลิปมันบังนะครับเลข frame rate มันบัง โอ้ย ไม่มีเว้ยไม่มี ฝั่งนี้ ไม่มีกลับแน่จริงก็ออกมาดิวะเฮ้ยอยู่โอ้โหตกใจเดี๋ยวข้างหลังมีอะไรอ่ะ แหมเห็นนะ ตกใจเดี๋ยว ดูประตูนี้กันได้ยินเสียงไหมไม่มี เฮ้ยเมื่อกี้ตัวเล็กลูกชิบหายแล้ว โอ้ ไม่มีครับไม่มีกลับกูอยู่ตรงนี้จนถึงเช้าอะเร็วๆดี เลข4ปะวะนั่นใช่มองไม่เห็น เร็วๆดีเสียงฟังเสียง เปิดไฟไม่มี โอ้ยขนลุกเว้ยนี่กูไม่เคยเล่นนะเนี่ย ตู้ สองเว้ย สองไฟไม่มีถอยกันมา ข้างหลังนี่แน่อู้ยกลัวแล้ว อุ้ยมาข้างหลังแน่เลย เดี๋ยวตรงนี้ แอบไม่มีเว้ยไม่ได้แดกหรอกมีอะไรดีๆบอกกูมั่งนะ เดี๋ยวฟังเสียง ไม่มีส่องไฟถอย ตี 5แล้วมั้งตี 5แล้วใช่ไหมมองไม่เห็น โอ้เดี๋ยวไปฟังนี้ครับฟังเสียง ไม่มีเว้ย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยได้ยินเสียงวิทยุเดี๋ยว อย่าเข้าทางนี้กูรู้มึงจะมาทางนี้อย่าไม่มี ซ้ายขวาซ้ายขวาขวาและซ้ายดีไปขวาก่อนเลย มีไหม ส่องไฟเฮ้ยอู้อู้ เอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันอยู่ด้านขวาเอ้ยถ้ากูออกไปกูจะตายปะวะ อยู่ในนี้ดีกว่า อยู่ตรงกันเอ้ย6 โมงแล้วดิวะ เฮ้ยไม่มีเว้ยเอาเว้ยรอดเว้ยรอดเว้ย เอ๊ะแอบกูเสียวข้างหลังเนี่ยแหละกูเสียวข้างหลังเฮ้กูเสียวข้างหลังกูรู้มึงจะมาข้างหลังเร็วๆเช้าดิวะ ชั่วโมงเดียวมึงกักให้มันได้อย่างนี้ เช้าลูกเว้ยไม่มีใครทำอะไรกูได้แล้ว เฮ้ โอ้ย คืนแรกยังไม่มีอะไรครับยังเฉยๆอยู่ เฮ้ย อ้าวกลับมาที่ไอเด็กหัวหย่อยคนเดิมครับ You know he is hiding again โอ้ยเดินตรงไปเอาตรงไปได้แล้วครับเฮ้ยไอหมีนี่แกหมีนี่มึงอยู่ทุกที่เลยนะ โอ้ย ตรงนี้โอ้หมีมึงอยู่ทุกที่เลยนะเอ้ย โอ้โห ภาพอย่างนี้มึงก็เล่นกูตกใจเนาะ โอ้ย อะไรเนี่ย กด Control Flashlight กด Stop Skip ตกอยู่อะไรไม่รู้ครับ อะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรไม่รู้ เมื่อกี้มันบอกว่าน่าจะแบบ ให้กดหยุดไฟฉายนะฮะตอนที่ไอหมีเนี่ยมันมาถึงจุดกากบาทนะครับ มึงไม่ขยับสักทีวะ กูกดดันนะเนี่ยเร็วๆดิ มีเวลาข้างบนครับตอนนี้70 69ป่ะ68แล้ว เฮ้ยมึงขยับดิวะ ยังมองหน้าอ่ะกูทำ มึงไม่ขยับแน่นอนกูเทพ ขยับสิ ไม่ขยับวะ ขยับยัง3 2 1แฮ่ ยังอีกยังไม่ขยับ ทำไมมันลีลาจังวะมึงรีบขยับดิ เอ๊ะอ่ะยังอีกเดี๋ยวยัง เร็วเซ เหลือ30 วิแล้ว เฮ้ยเสียงนั่นแอะกูเห็นกูรู้ต้องฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวฟังเสียง ขยับยังวะ เฮ้ยนี่เสียงเดินแอะมึงไม่เจอสักทีวะนี่ ฟังเสียงก่อน เฮ้ยได้ยินเสียงอะ เฮ้ยแน่อ้าวหลบแหม มูเมนต์ดี หมดเวลาแล้วอะไร too bad โอ้โหแม่งไม่ยอมเดินลีลา คืนที่2แล้ว โอ้ my god ตายแน่เลยกู โอ้โห เดี๋ยวคืนที่2แล้ว เสียงมีไหมไม่มีส่องไฟฉายไม่มี ข้างหลัง เอ๊ะไม่มียังไม่มียังไม่มี ลงมาข้างหน้าที่ตู้ครับ เอ๊ะไม่มีอีกแล้วปิดแป๊บ ฟังเสียงไม่มีกดไฟฉายโอเค แน่จริงมึงออกมาแน่จริงออกมาเลยเอ้ย กูรอเล่นเฮ้ย โอ้ย ไอ้ ตกใจไอ้ โอ้ยไอ้พ่อมึงเล่นเถอะ GG Good game Good game bye เจอกัน part หน้าครับ โอ้ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ที่ปุ่มสีแดงๆด้านล่างคลิปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ